สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเมย์จะมารีวิววิธีขั้นตอนการล้างหน้าที่เมย์ล้างเป็นประจำอยู่ในทุกวันนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่ต้องไปทำงานแล้วต้องแต่งหน้าแบบจัดหนักขนาดนี้สังเกตดูสีตา สีแก้ม สีปาก แล้วก็รองพื้นเนี่ยต้องการการปกปิดมากๆนะคะ ก็มาดูกันว่าเมย์มีอุปกรณ์แล้วก็ไอเทมอะไรบ้างที่ชอบใช้นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวนี้เลย มาดูกันว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะคะ โฟมล้างหน้านะคะ ซึ่งมันจะมาคู่กับ เครื่องล้างหน้าของคิวรอนตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายสูตรให้เลือกเนาะสำหรับผิวหน้ามันผิวแห้งอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสูตร Age Reverse Cleansing นะคะ สำหรับผิวแห้งถึงผิวธรรมดาเนาะเมย์ก็จะผิวมันช่วงที่โซนตรงนี้แล้วก็ผิวแห้งช่วงนี้นะคะเมย์ก็เลือกใช้สูตรนี้ แล้วก็นี่เลย อันนี้เป็น บิเฟต้านะคะ เป็นที่ล้างตาล้างลิปสติกนะคะ เป็นล้างพวกมัสคาร่ากันน้ำ คือตัวนี้เนี่ยดีมากๆ ถูกและดีนะคะ ไม่เคยรีวิวไปแล้วหลายรอบเนาะ ก็เป็นตัวโปรดที่ชอบใช้เลยนะคะ อันนี้เป็นเป็นขวดที่เมย์ซื้อมาจากไดโซะคือเป็นแบบเปิดมาแล้วก็เป็นขวดปั๊มนะคะ ปกติมันจะแบ่งใส่พวกอ่าบิเฟสต้าเป็น water cleansing หรือไม่ก็ไบโอเดอร์มานะคะ ก็แล้วแต่ว่าเออช่วงไหนมีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือสองตัวนี้เป็นที่ที่เมย์ชอบที่สุดแล้วก็ใช้ไม่แพ้ แต่ว่าตอนนี้หมดแล้วนะคะ ลืมเติมใส่มา อันนี้เป็นโฟมเป็นเจลล้างหน้านะคะ ก็ปกติเมย์ใช้เจลล้างหน้าสำหรับผิวบอบบาง คือมีหลายตัวมากที่เมย์ใช้ได้ อย่างที่เคยรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวเอารูปเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยใช้เป็นตัวนี้อยู่ อันนี้คุณหมอที่เมย์รักษาผิวหน้าอยู่ด้วย ให้ใช้ตัวนี้นะคะ ก็ไม่แพ้แล้วก็อ่อนโยนดี ทีนี้ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเมย์จะล้างตาก่อนนะ ก็ ใช้ตัวนี้นะคะ เทลงไปเลยนะคะ เมย์ชอบแบบเทชุ่มๆนะเทชุ่มๆไปเลยมันจะได้สามารถแบบว่า แปะทิ้งไว้ที่ตา แล้วก็ให้มันหลุดออกได้ในทีเดียวนะคะ เมย์จะแปะทิ้งไว้อย่างนี้นะสักแบบ นับสักหนึ่งถึงสิบยี่สิบคือแปะไปนานมันจะได้ออกง่ายๆนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะเมย์ก็ใช้วิธีการค่อยๆลูดลงอย่างนี้นะคะ พวกมัสคาร่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้ หลุดลงมาตามเส้นแนวขนตา แล้วก็ขนตาเนี่ยไม่ร่วงนะคะ หรือร่วงอาจจะร่วงแบบไม่เยอะมากนะ เสร็จแล้วนะคะ สำลีที่เหลือก็พับครึ่งนะ แล้วก็ เช็ด พวกใต้ตาเนี่ยค่ะ มัสคาร่า ทีนี้ที่เหลือเมย์ก็จะมาแปะที่คิ้วนะคะ คิ้วเนี่ยเมย์ก็ใช้มัสคาร่าคิ้วปัดอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใช้พวก cleansing water มาล้างเนี่ยมันก็ จะออกช้าหน่อยเนาะ แล้วก็ถูบ่อยๆขนคิ้วก็จะร่วงด้วย ใครขนคิ้วบางนี่ก็ไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วก็เช็ดออกไปตามแนวขนคิ้วได้เลย เรียบร้อยนะคะ เป็นไงบ้าง ตอนนี้ ตาเสร็จแล้วหนึ่งข้าง หนึ่งข้าง หนึ่งข้างนะคะ มันก็ยังเหลือยังชุ่มอยู่ไง เมย์ก็จะเอามา ลองกับอีก ด้าน ด้านนี้แหละยังสะอาดอยู่ เอามาคาบไว้นะคะ เมย์ใช้วิธีการคาบทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ทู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 ออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือรอบแรก จะบอกว่าลิปสติกอันนี้คือ Sephora เบอร์ศูนย์หนึ่ง ที่เป็นแบบจิ้มจุ่ม คือ ทารอบเดียวอะสิบชั่วโมง ถ้าเกิดไม่ได้กินอะไรมากก็ยังอยู่นะคะ นี่ก็จะเหลือแบบ ตรงคราบๆแบบนี้นะคะ ก็ ใช้อันเดิมเนี้ยค่ะ กลับด้านก็ได้นะคะ โอเค ตากับปากเรียบร้อยนะคะ อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวไปเช็ดอีกข้างหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็มาเช็ดหน้ากัน ตึง หมดแล้วนะคะ ตากับปาก ไงบ้าง เหมือนคนละคนกับเมื่อกี้ไหม คือเมคอัพนี่มัน เมจิกสุดๆนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ถ้า ถ้าไม่มี cleansing water มันก็จะ เช็ด ออกนะคะ แต่ว่า มันไม่มีวันนี้ ซึ่งถ้าวันไหนมันไม่มี บังเอิญมันหมดจริงๆนะคะ เมย์ก็จะล้างด้วย เจ้าตัวนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยว พาไปล้างกันในห้องน้ำเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันนะคะ ขั้นแรกเราจะเอาน้ำล้างหน้าให้มันแบบแบบ ให้หน้ามันเปียกก่อนนะคะ นิดนึง เสร็จแล้วก็ปั๊มตัวนี้นะคะ ใส่ที่ หัว ฟองประมาณสองปั๊ม เสร็จแล้วก็ มาถูที่หน้า ถูก่อนสักรอบหนึ่งอ่ะทีนี้ก็เปิดปุ่มตรงนี้นะคะ กดค้างไว้ นี่ คือแบบมันจะไม่ชอบที่แบบเออบางทีฟองมันหายไปไม่ก็ปั๊มอีก ก็แบบทาที่หน้าไว้เลย ถูไว้ก่อนนิดนึงนะคะ แบบนี้ ทีนี้วิธีการใช้ก็คือเปิดปุ๊บ แล้วก็มันจะหมุนตุ๊ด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 แล้วก็เนี่ยค่ะ ปาดจากตรงกลางออกไปที่กรอบหน้านะคะ นี่ ออกไปอย่างนี้ อย่างนี้ แบบนี้นะคะ โอเค เริ่ม คือถ้าเกิดมันเข้าปากเนี่ย มันก็จะขมนิดนึงนะคะ เริ่มเห็น รอยสิวอะความเป็นจริงเริ่มปรากฏนะคะ ถ้าวันไหนไม่สระผมนะคะ ต้องเช็ดตรง ขอบผมให้สะอาดนะคะ ถ้าเกิด โฟมหมดก็เติมโฟมได้ นะ มันจะได้รู้สึกว่านุ่มๆหน้า เสร็จแล้วหนึ่งข้าง เดี๋ยวลองเช็ดข้างหนึ่งออกให้ดูก่อน เนี่ยที่หัวแปรงนะคะ จะเห็นแบบเป็นสีชมพู เนี่ย ปาดฝาเอาโฟมออกมา คือมันจะไม่ขาวเหมือนอย่างตอนแรก เพราะว่าคราบแบบแป้งแล้วก็บลัชออนที่ลงไปนะคะ ถ้าเกิดทำเสร็จทั่วหน้าเนี่ยก็เช็ด เออล้างน้ำเปล่าออกได้เลยนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เช็ดทิชชู่ ออกให้ดูก่อนจะได้เห็น ความแตกต่าง และคือนี่คืออะไรทิชชู่เช็ดตูด ไหวไหม ยังไม่ทำ อีกข้างหนึ่งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเปรียบเทียบกันว่าหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จ แล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โอเคสำหรับใครที่ ล้างด้วยขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะพอแค่ก็ได้ซับหน้าแล้วก็ไปทาครีมบำรุงต่อได้เลยนะคะ แต่ว่า เมย์ยังไม่พอค่ะ รู้สึกว่าแบบเอ๊ะอันนี้มันแบบ อาจจะเป็นแค่แบบมูสล้างหน้าหรือเปล่า คือจริงๆอะมันพอแหละ แต่คือเรารู้สึกว่าเราอยากแบบ จบด้วยขั้นตอนแบบโฟมล้างหน้าเจลล้างหน้าของเราอีกทีนึงค่ะ ไม่ก็ใช้เป็นเจลล้างหน้าที่ใช้ปกติเลย คือมันเหมือนแบบพอเป็นสิวแล้วมันเป็นแบบโรคจิตบางอย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ย มันยังไม่สะอาด มันยังไม่แบบหมดจดอะมันยังไม่บอบบาง ยังไม่อ่อนโยนนะคะ ก็ ล้างต่ออีกรอบนึง เสร็จแล้วนะคะ ก็ ล้างน้ำเปล่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีค่ะ โอเค เรียบร้อยเสร็จจริงๆแล้ว นี่คือ ขั้นตอนการล้างหน้าที่ไปล้างแบบ ทุกวันจริงๆต่อให้แบบทำงานไปเที่ยวกลับมาเหนื่อยแค่ไหนคือก็ต้องล้างแบบ ขนาดนี้นะคะ คืออาจจะนานหน่อยแต่ว่า คือมันก็คุ้มค่ากับหน้าเราอะคือ ถ้ามันแบบ ล้างหน้าไม่สะอาดคือไม่เคยแล้วไงคือเหมือนแบบเราไม่ล้างแบบเนี้ยเราแค่แบบ เช็ด cleansing water เสร็จคือบางคนเขาไม่เป็นไรไงแต่คือเราแบบมันไม่พอมันก็อุดตัน สะสมเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันอุดตันทางหน้าว่ะ แล้วก็พออุดตันแล้วมันก็เป็นสิวอักเสบในขั้นตอนต่อไป ซึ่งมันก็จะปะทุปุ๊บปุ๊บปุ๊บทีเดียวแล้วก็คือหน้าแหกค่ะไม่โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราชอบแต่งหน้าเราก็ต้อง ใส่ใจการล้างหน้าด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าไม่มีเวลาว่างมาอัด <laughs> ให้ดูกันก็ถ้าเกิดใครอยากให้ไปทำคลิปอะไรอยากให้แชร์เรื่องอะไรก็ คอมเมนต์บอกกันได้ทั้งในเพจหรือว่าใน YouTube นะคะก็วันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย